ไม่มีงานเล่นเพราะเนื้อเย็นตัวพี่ระเรือนระอารมณ์อาชีพอุดมแค่ทำอะไร
เล่นไพ่เล่นไฮโลตี
เล่นเพลงนี่อาชีพเสริมนี่อาชีพจริงๆเล่นไพ่
ไฮโล
ตีไก่
ตีไก่
ไฮโล
เอาทุกอย่าง
เอ๊บ เอาจริงเนาะเก่ง
ไม่เล่นแต่หมากัดกัน
เจ้าที่ฐานบ้านโจทย์อย่างงดอย่างงามมันได้ไม่เอาเขาน้ำเนื้อเย็นมันเป็นยังไง เย็นมันเป็นยังไงเจ้าที่ฐานบ้านโจทย์ทนทางอย่างโคตร
ยกมือไหว้ซะด้วยนะ
ไปแล้ว
นั่นนะมือจับค้างนะมึงยกมือไหว้ซะก่อน
ไปแล้วเกณฑ์ฉันได้กันตังก็กินเด้อ
มึง มึง มึงจะดังสำไหนมึงจะเล่นดีสำไหนก็คนนี่มึงอย่านะ
ทำไมเรา
อย่าแย้มนะ
ทำไมแย้มไม่ไงอะ
อย่าแย้มนะ
อย่าแย้ม โอ๊ยงง ว่าอย่างอจงเล่าความหมายโหจากบายหนู
ไอ้เนนจะไปไหนเนน อยู่ก่อนเลยหมู่กัน ไปไหน โอ้เจ็บเยี่ยวเนี่ยอ้าวมึงดูเจ็บเยี่ยวคือกันดูเด็ก
ว่าจงเล่าความหมายโหจากหมายหนู หมายแมวแต่มานานกน้อยนี่แล้วฝนไม่มีน้ำเลยแม่มาก แม่ยังนักยังหน่วงนกน้อยนี่ห่วงเออไอ้อย่างนักแกได้เปิดน้ำเข้านาใครมาหรือยัง เออ นอ
รับรางวัลจากน้องชาย
ชอบพี่ที่ว่าชื่อแท็บแมทนี่แหละ
โอ้ชอบตรงแจ๊ดแมทขอบคุณน้องชายเด้อ
คนว่าอะไรชื่อแท็บแมท
<laughs> ชื่อน้องอะไรเดี๋ยวพี่อวยพรน้องอะไรคะ ฮะ ปอก กับปอกปอก มีเมียยังปอก ยังอีน้อยมึงก็ผัวตายหลายปีแล้วมึงไปปีกับปอกซะ ถึงว่าแกจะขาดขาแต่ว่าไอ้แนวนั้นแกไม่ขาดตรงไหนหน่อย กูดูแล้วทรงยาวเนอคนอย่างนี้หน่อย สายตายาวกว้างไกลสามารถนำมึงทำมาหากินได้ มึงอย่าคิดว่าอย่างอื่นยาว เออระอารื่นดอกเนอระอารมณ์ มาถามว่าไอเดชอุดมอาชีพหลักทำงานอะไร เวลาไม่มีงานเพลงเล่นฉันก็ไปทำนาทำไร
ทำนาทำไร
พี่จะเล่ากันกะนองระอาร่องระอารอย
เชีย
ปีที่แล้วทำนาสามสิบไร่ลงทุนไปสามหมื่นกว่าบาทแต่เขาแปดถุงปุ๋ย มันแรง ปีนี้ไอ้ดมโมโหเล่ไถในนานี่วานข้าวโพด ไอ้คันไปวานเอ้ยข้าวโพดก็มีแต่หมดมีแต่แมงบ้านฉันฝนมันแรงเม็ดไม่มีมีแต่โมยเพราะมันแรงมากเนื้อไม่ให้เอ้ยแต่ชู
นี่ก็อีกคนนึงแหละหัวหน้าอุดม แกก็พูดหยาบหยาบเราเขาเรียกฝอยฝอยฝอยข้าวโพด
ไม่ฝอยดอกพ่อแม่คุณนำเรียกหมวยข้าวโพดมาแต่น้อยเลยแหละมึงอย่ามาซ้ำและซ้ำลืบอยู่ บ้านนี้ก็เรียกไงแม่ใหญ่ น่ะแม่ใหญ่ยังหมอยมึงจะมาฝอยยังไง มึงมึงไม่เคยทำกับไร่ข้าวโพดมึงไม่รู้ดอกข้าวโพดเวลาออกดอกหัวซบแรงนี่มันไม่มีเม็ดดอกกูแหวกดูเห็นเม็ดอยู่เม็ดเดียว นอกนั้นมีแต่หมอยชูยุเลยอีหน่อย กูสันทัดเรื่องไร่ข้าวโพด ที่จะเล่ากันกับหมู่เนอไม่ให้เอ่ยแต่โช และแต่มันไม่ทำโศกทำเศร้าตวงเข่าทำสังทวันไหน อยู่ว่างๆฉันจักสารทำโลกทำใส หน้าตาอย่างนี้ฉันทำเป็นมดทั้งใสทั้งโลกมีอย่างเดียวคือกระดงไอ้ดมเกลียดมากไอ้ดมจะอยากนอทำใหม่ เพราะฟัดเข่ามาไรมันถูแต่ของเมียกูเลยไม่ทำ มัน
อะไรก็กระดงแกก็หึง
ไอ้มึงกินแต่ข้าวโรงสีที่รู้สมบัติอะไรรุ่นแม่ใหญ่เบาเนี่ยเนาะแม่เนาะ แม่ใหญ่อองเนี่ย แม่ใหญ่อองนี่แต่ก่อนนี่มาแต่ไรแต่นางเงาะจะได้รับได้นอนเนี่ย เงาะต้องมากอกเข่าใส่กระเดืองเนี่ยไม่มีโรงสีเนาะตำกระสากมือเขาเรียกว่าสากซ้อมพอแหลกแล้วก็กอใส่กระด้งเออแล้วก็มาแปะกระขอบกระดองอย่างเงี้ยแล้วก็ฟัดชุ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 ว่า อีตอนฟัดนี่กูไม่เครียดหรอกอีหน่อยกูเครียดอีตอนกระไทยนี่นะมึงเอ้ยลวงมดไม่มีเหลือ
อะไรลวง
เอาก็เมียดเขานั่นแหละลวง ไม่เถื่อมึงไปถามแม่ยายเบาตอนรุ่นนี้มีแต่รุ่นกระด้งตั้งแต่แม่ยายอ๋องมันนี่แม่นหมดเลย อีนางคนนี้มีผัวยังเนี่ย
มาเรอหาเพลงลือพ่อญาติก็มาลำขมิ้นขาวลาวดามา ก็มาลาย พระเดียวตะวันจะแดงแจ้งจอยตัวนกน้อยอย่าแจ้งใจของใครว่าคนก้าเก่งคนหาเพลงเอามาเล่น
ไอ้นายเอ้ย ขอแต่งานเด้อลูกจะมีเรื่องมีราวเด้อลูกเด้อเมาหรอกไปนอนลูกเกรงใจคนเฒ่าคนแก่ก็เด้อลูกเด้อไปเข้าบ้านนอนซะ
ว่าไม่ได้เหิมได้เหอคนเด้ ง่ายหาวกิเลงามตำเนื้อขาวตัวนกน้อยไม่ค่อยได้เห็นนะน้อยไม่ค่อยได้เห็นเนื้อหอมจอมหัวโผกันมีได้หง นายหอ จักง่ายกันง่ายกีดง่ายคิดง่ายกับว่าใครเราก็คนไปหาเขาชื่ออะไรยังไงกัน ว่าเขาเป็นหญิงหรือเป็นชายเราคนที่ไปแอ หาเพลงนั้นถ้าเป็นผู้ชายน่าให้มานอนในบ่อนหมอเพลง เออนอ
ถ้าเป็นผู้ชายน่าให้ไปนอนกระบ่อนหมอเพลงหนอ ชื่อว่าลุงเฉลียว เขตนี้ถ้าอยากได้เพลงไอ้ดมเขาจะให้ลุงเฉลียว ลุงเฉลียวแกรู้จักไอ้ดม แกโทรหาผมมาละหนอ เจ้าภาพให้ลุงเฉลียวหาเพลงดมเป็นเพลงนมเพลงเนย ไม่มาทดมาลองยาพี่น้องก็มาลายหมอเพลงก็ใจง่ายเขาโทรเล่นเล่นก็มาเลยเล่นก็มาเลยจะเขาจี้จ่ายเงินไม่แล้วเนอะไม่ให้มาเลย
แกไม่ทำสัญญงสัญญา
สัญญาว่าจ้างอะไรกูไม่ได้ทำจากอย่างเดียว กูไว้ใจลุงเหลียวหกทุ่มเพลงเลิกก็เขาจ่ายก็ได้เขาไม่จ่ายก็ได้ ถ้าเขาไม่จ่ายกูจะยึดไอ้เน้นนี่แหละเป็นตัวประกัน คราวนี้มึงคิดว่าเขาจะตามไปไถ่เอาคืนไหม มา เลย เรากินหาเพียวเจ้าภาพให้ลุงเหลียว โทรหาเพลงลุงเหลียวบอกว่าดมดมถ้าได้สาวโม่เพลงนมเข่งเคร่งเจ้าภาพจะจ่ายเพิ่มอีกห้าพัน ตอนลุงเหลียวโทรไปก็บอกว่าเอาอุดมมาดานา เอากุ้งนางอโนไทยธิดา มาดานั้นแล้วลุงเหลียวก็พูดเบาๆเอานกน้อยเมียใหม่ เหลียวมาดาง เนื้อ อ้าว ก็ลุงเหลียวเมียแกตายแล้ว เมียแกตายแล้ว มึงอยากได้ไปนอนกับบ่อนสังเยดีไหมล่ะ
โอ้ยฉันกลัวจะเป็นไรต่อไป รักก็รัก ห่วงก็ห่วงแต่ว่ากลัวเนาะ
คนนี้ใช่ลุงแย้มไหมเนี่ย ใช่ลุงแย้มไหม ลุงแย้มเนี่ยแกไม่ชอบระบำหรอก
ทำไมถึงไม่ชอบระบำ
แกชอบระเบียบ ขอบคุณน้องสาวน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ ต่อยขอบคุณเด้อน้องต่อยงามเกินเห็นน้องต่อยเห็นน้องต่อยเดินมากูเห็นหมูมึงกูจะเตะทิ้ง มึงรู้จักงามคือเขาบอก
เขาก็นำตามแนวเขาเนาะน้องต่อยแกงามตามแนว เออมีเหลือจะคนไหมเนาะอยากได้แนวงามแท้ๆมีเหลือไหมจ้า
ถ้ามึงอยากได้มาอยู่น้องปันไหลมึงปรึกษาผู้ใหญ่ละไมเด้อ ผู้ใหญ่ชื่อเดียวกันก็คนตายนี่แหละ เขียว เออชื่อเล่นผู้ใหญ่เขียวผู้ใหญ่หญิงดีเด่น
ผู้ใหญ่หญิง
นั่นแหละมาไหมวันนี้ ไม่มา
เป็นผู้ใหญ่ทำไมไม่มา
เป็นผู้ใหญ่ไม่มาหรอก ส่งแต่ลูกบ้านมา
หรือว่าบ้านแกอยู่ไกล ว่าเจ้าพอกและนาเจ้าพองและดูนาเจ้าพองว่าพี่เอ๋ยเจ้าแผ่วซื้อใหม่ลองรู้เลงค้นหาเพลงก็รู้แล้วเจ้าบอกต่อไปเธอใจเย็นว่าใครเราเป็นเจ้าภาพ
จักแล้วจักแล้ว
ของสุขีมีทรัพย์ทุกผีถ้ามามีเศรษฐงานจนใหญ่ยังไงต้องเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ที่มีทรัพย์มีโศกมีเศร้าเช่นจะกินเหล้าเมา ก็ยังมีเสือ ยังมีพวกพ้องพี่น้องเอง มาโหเพลงโหลำของมีเงินล้านน้องงานยังทำมาใหญ่โตมาโหราน จากว่างานพระงานเนรก็ใครเราเป็น เจ้างานนั้น ให้พี่บอกเล่าเล่าน้ำเจ้าของงาน
ให้พี่บอกกล่าวเล่าน้ำเจ้าของงานเนอ เจ้าภาพก็คือลูกพ่อเขียวลูกแม่น้อย ทุกคนนี่แหละนามนที่บอกเธอ เขาร่วมกันเป็นเจ้างานนั่นไม่ใช่งานนานงานเนินนะ กระจกส่องเกาใจเงามีเต่าเกาใจงับลูกทุกคนเป็นเจ้าภาพจักคนไหนจะจ่ายเงิน อีหน่อยเอ็งเลิกเล่นตอนนี้ยังไม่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 สายนะ กูก็ยังไม่รู้จักคนเลย
ไม่รู้จักเขาจะคนเลยว่าคนไหน
ถ้าไม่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 เป็นไรหน่อยแต่ไม่ได้รางวัลไม่มีจะตอนนี้เจ้าภาพมาแล้ว คนนี้โอ้ไม่ใช่เจ้าภาพเป็นคนมาช่วยงานเนาะพ่อเนาะชื่อพ่ออะไรเนี่ย ครับครับนี่เป็นคนพ่อมาช่วยงานนี้ เนี่ยคนมาช่วยงานเขายังมีน้ำใจไหมล่ะ พี่จะเล่าเงื่อนเงาเนื้อไม่ให้ใจกลมมา ใจ เงยพี่จะเล่าคนป้อสาเกาะสาเกี่ยวจะพาปลูกหญิงลูกชายลูกหลานแม่น้อยพ่อเขียวให้แกสังเกตนี่ฟังซะก่อนนะ เป็นงานบอกงานเล่าเขาร่วมกันเป็นเจ้าออกงานหล่อนเล่นเพลงตั้งนานฉันยังไม่แล เห็นหน้าเจ้างาน เลย จากคนไหนละอีหน่อย ถ้าเจ้างานไม่มาเดี๋ยวกูจะยึดทายกแถมนะ กูว่าประเทียนต้องตามไปถ่ายแหละ
ว่าโร เดินโรใจถ้าขึ้นเรือยังโรพายว่าพี่เอ๋ยโรเจ้า พี่แน่ไหนแน่นอเจ้างานก็บอกมาแน่แนวระลงทุน
อะไร
ทำบุญอะไรจงเล่าไปให้รู้จัก
อาเทียไทยไทยแกมาแต่ไหนไม่ใหญ่เบา
ไม่ข้าแบทวีบาบุษบาวีบานก็โทษกระเทียสังฆทานหรือโทษพระป่ามหาวิบากป่ามหาวิบากทวีนักทวีเบาเช่นจะกินเหล้าเมาออกถ้าอาบีแบ จงเล่าหลอกบอกน้องเอ